หมูกระทะข้างโบสถ์เรื่องนี้จะเป็นยังไงพี่ยักษ์พร้อมในสายสวัสดีครับพี่ยักษ์
Yo what's up bro
เรื่องนี้บอกว่าไปเจอที่จังหวัดนครปฐม
ใช่
แล้วอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วยเป็นผู้ประสบภัยกับเขาด้วย
ก็คือมันเป็นอย่างนี้อ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ
เอาเลยมา
คือวันนั้นน่ะช่วงย้อนกลับไปสักช่วง7-8 ปีที่แล้วพี่วีช่วงนั้น โควิดมันเพิ่งเข้ามาถูกไหม
ครับ
เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานแล้วทีเนี้ย พวกผมเองอ่ะที่เป็นไรเดอร์ แต่ตอนนั้นอ่ะตัวผมเองยังไม่ทำอาชีพไรเดอร์ยังตกงานอยู่เลยครับพูดง่ายๆพวกเพื่อนๆเขาก็วิ่งกัน
อืมอืม
ทีเนี้ยจังหวะที่นครปฐมอ่ะเขามีงานวัด
ครับ
ก็เลยเป็นการพูดคุยกันว่าเฮ้ยไปไหมไปไหม วันก็แล้ว2 วันก็แล้วผมก็เลยพูดว่าถ้าจะไปมึงปิดงานเลยแล้วก็ไปเลย
อา
ประมาณ3 ทุ่มได้ ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือไอ้เบนซ์ คนที่ไปด้วยวันนั้นมีเบนซ์แบงค์มีผม แล้วก็เฮียหนอมไปกัน4 คน
ครับ
ไอ้เฮียหนอมเนี่ยเขาจะเป็นคนขับรถเป็นเจ้าของรถ ไอ้เบนซ์ก็เลยบอกว่าไปป่านเนี้ยตลาดวายหมดแล้วมั้ง
อืม
ไปก่อนหนึ่งงานเขามีทั้งคืน แล้วก็ไป พอไปถึงวัดอะพี่วี
ครับ
ต้องบอกว่ามันเป็นงานวัดที่ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากๆเลย แล้วก็ไปเดินดูเล่นนั่นเล่นนี่ใช่ไหม ทีเนี้ยไอ้ของกินอ่ะเราซื้อมาแล้วพี่วีเต็มมือเลย
อืม
เต็มมือเลยแล้วก็ขึ้นรถปุ๊บ ไอ้เบนซ์เฮ้ย มึงกูอยากกินหมูกระทะว่ะ กรุงเทพได้ไหม ดูเวลาพี่ตอนนั้นเที่ยงคืนกว่าแล้วอะจะตี
อา
1แล้วอะ
อา
ก็หันไปดูในวัดเฮ้ยในวัดเปิดอยู่ไอ้หนอมมันบอกนะว่า มันเรียกผมว่าจ่านะจ่า ในวัดเปิดอยู่ร้านเปิดอยู่ยังเขายังไม่เก็บ มันจะเป็นหมูกระทะตามงานวัดพี่วีเคยเห็นไหม
ครับ
มันจะเป็นแบบเป็น à la carte อะถ้วย29 บาท25 บาท15 บาทอะไรประมาณเนี้ย
อ้อ
แล้วก็4 คนก็เดินไปเลย
อ๋อเดี๋ยวผมเคยเห็นมันจะใส่เป็นถ้วยโฟมบ้างเป็นถ้วยพลาสติกบ้าง
ป้าครับ ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีน้ำท่วมๆเลยนะ
ใช่นั่นแหละ
เออๆๆๆๆครับ
ด้วยความอยากกินไง พอเราไปนั่งกับพี่วี ทีเนี้ยพอนั่งใช่ไหมมันก็จะเว้นช่วงเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดพอดีถูกป่ะ
อืม
มันก็จะเว้นช่วงประมาณหนึ่ง ผมก็นั่ง เฮ้ย มันบรรยากาศมันแปลกๆวะ พอเงยหน้าขึ้นไปมองพี่วี
อืม
มันเป็นต้นไทรต้นใหญ่ๆเลยนะ
ครับ
อยู่ขวามืออยู่ด้านหลังผมนั่งหันหลังต้นไทร
อา อา
แล้วข้างหน้าที่ผมหันหน้าให้อ่ะ มันคือประตูโบสถ์
เหรอ
ใช่ผมหันหน้าให้ประตูโบสถ์ก็คือหันหน้าเข้าโบสถ์
ครับ
ส่วนไอ้เบนซ์กับไอ้แบงค์เขานั่งหันหลังให้โบสถ์
เอ๊ะเขาจัดงานวัดกันอย่างงี้เลยเหรอ
ซึ่งด้วยผมว่าด้วยพื้นที่ที่มันต้องมีค่าใช้จ่ายที่มันราคาสูงนะ
อา
ตามความเข้าใจผมนะ อาจจะได้ตรงมุมนี้พอดีซึ่งมันเป็นโซนแบบขายของอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ไอ้เบนซ์มันก็นั่งหันหลัง แล้วผมเงยหน้าขึ้นไปมองข้างบนพี่วี มันเป็นอัฐิอะ
ฮะ
ที่มันจะอยู่บนซุ้มหลังคาโบสถ์เห็นไหม
อัด
ซุ้มประตูโบสถ์ ช่องเก็บกระดูกอะแล้วจะมีหน้าคนแปะ
นึกออกอ ยู่ตามกำแพงโบสถ์
ใช่
เออ
ทีเนี้ยผมก็หันไปมองไอ้เบนซ์มึงดูข้างบนดิ มันก็หันไปมองแล้วมันเป็นวัยรุ่นพี่วี
ครับ
ภาพที่เราเห็นมันเป็นวัยรุ่นแต่เราไม่รู้เขาอายุเท่าไหร่ถูกไหม
อืม
รู้ไหมไอ้เบนซ์มันทำไง ตะเกียบอยู่ในซองพี่วีมันเอามาเต้าใส่มือ ปั๊บมันยกขึ้นมากระแทกกำแพง พี่พี่พี่กินด้วยกันไหมพี่
อุ๊ยมึงเล่นอะไรเนี่ยอุ๊ยโทษ
พี่พี่พี่กินด้วยกันไหมพี่บอกไอ้เบนซ์มึงเรียกใครอ่ะ ก็เนี่ยก็เรียกคนที่อยู่ข้างบนนะ พวกมึงเป็นอะไรเนี่ย
โอ้โฮเบนซ์มึงเล่นแล้วเออ
ไอ้หนอมก็เลยบอกไอ้เบนซ์ อย่าให้เหมือนพูลวิลล่านะไม่เอานะ ปุ๊บทีเนี้ยหมูกระทะมันมาใช่ไหมพี่วี
ครับ
มันก็เราก็นั่งกิน เชื่อไหมรสชาติหมูกระทะผมพูดตรงเลยนะ
อืม
น้ำซุปเนี่ยผง รสเขาเรียกอะไรผงปรุงรสอ่ะ
ครับ
ผงปรุงรสเยอะมากเลยนะชิมคำแรกนะ ไอ้เบนซ์เคาะอีกทีหนึ่งพี่พี่มากินด้วยกันดิ
อืม
ตักคำที่สองรสชาติไม่มีเลยน้ำซุปอะ
โอ้โฮไอ้เบนซ์เล่นไม่เลิกโอ้
แต่ด้วยความที่ไอ้เฮียหนอมเขาขายข้าว
ครับ
โอ้ยมันคงร้อนแหละรสชาติมันเลยหาย มันต้องกินตอนที่มันเย็นรสชาติมันจะออก แล้วก็กินกินกินไป พี่วีเชื่อไหมตั้งแต่วันนั้นมานะ เรื่องเนี้ย ไอ้เบนซ์เก็บเงียบมา8 ปีไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย
อ้อ
มันเพิ่งเล่าให้ผมฟังเมื่อวันก่อน
ครับ
ว่า เฮ้ย มึงจำวันที่ไปกินหมูกระทะได้ไหม ผมก็เลยถามว่าวันไหน วันที่กูตะเกียบเคาะเรียกเขาอะ ทำไมกูเห็นมึงไปเล่าเรื่องผีใช่ไหมใช่
อืม
เรื่องต่อจากนี้มันเป็นอย่างนี้พี่วี ระหว่างที่นั่งรถมาตัวผมเองหลับไปแล้ว
อันนี้เดี๋ยวนะ
ไอ้เบนซ์
อันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับไอ้เจ้าเบนซ์คนเดียวพวกพี่ไม่รู้มาก่อนเลยถูกไหม
ไม่รู้เลยไม่มีใครรู้เลย
ไอ้เบนซ์ ไอ้เบนซ์เพิ่งเล่าให้ฟัง
ใช่
อา
พอขึ้นรถมาทำไมวันนั้นน่ะขึ้นรถมาเสร็จปุ๊บไอ้เบนซ์มันจะขึ้นก่อนมันจะขึ้นนั่งหลังเป็นกระบะ4 ประตู
ครับ
ไอ้เบนซ์ขึ้นไอ้แบงค์ขึ้นแล้วผมนั่งหน้า ระหว่างที่กำลังขับกลับอ่ะไอ้หนอมก็ขับกลับไปเรื่อย ไอ้หนอมก็บอกไอ้เบนซ์มึงหันไปดูข้างหลังดิ ทำไมรถมันหนักกว่า ไอ้เบนซ์ก็หันไปมองพี่ มันบอกว่าเห็นคนอ่ะ โอ้ยขนลุก นั่งเต็มกระบะหลังเลย
ไอ้บ้าไอ้เบนซ์เอาดีๆเหรอ <chuckles>
เต็ มในที่เนี้ยพี่วี ไม่ใช่เต็มแค่นั่งนะ พี่วีนึกถึงสงกรานต์อ่ะที่มันมียืนอัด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 กันอะ
โอ้ยเหรอโอ้โห กระบะหลังอะนะ
ยืนอัด ใช่กระบะหลังรถสี่ประตูอ่ะ
เออ
มันอัดอัดอัดกันอยู่งั้นน่ะ แล้วพอทีนี้จังหวะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งเบนซ์บอกว่า ช่วงที่ไอ้หนอมเนี่ยกำลังขึ้นสะพานพี่วี
อืม
ไอ้ข้างหลังอ่ะมันรู้สึกได้ว่าเหมือนมีอะไรขย่มอ่ะ
ครับ
แบบหึ่มหึ่มอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วหนึ่งในนั้นอ่ะมันจะมีเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงแก่ๆเอาหน้ามันแนบกระจกแล้วก็ค่อยแลบลิ้นอ่ะเลียที่กระจก
โอ้ย
พี่วีลองคิดสภาพดิ
เออ
ถ้าพี่วีนั่งอยู่ตรงมันอ่ะแล้วมันหันกลับไปเจออย่างนั้นอ่ะ นั่นอ่ะพอทีเนี้ยมันก็ไม่พูดอะไรกับใครเลยนะ
ครับ
มันนั่งเงียบแต่วันนั้นน่ะมันฉี่ใส่กางเกง
บนรถนั่นน่ะนะ
ใช่มันฉี่ใส่กางเกง
โอ้โหเออ
พวกผมอ่ะรู้แค่ว่ามันฉี่ใส่กางเกงแต่ไม่รู้ว่าเอ้ยทำไมมึงปวดฉี่แล้วมึงไม่บอก
อ๋อ
จะได้แวะปั๊มแวะข้างทาง
ครับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูขอโทษเดี๋ยวกูจ่ายค่าล้างให้ ทีนี้ ผ่านมาสักประมาณสัก 3-4 วันพี่
อืม
ไอ้เบนซ์มันก็ทำอาชีพไรเดอร์เหมือนผมนี่แหละ
ครับ
มันบอกว่าทุกครั้งนะ พอมันคร่อมรถปุ๊บนะพี่วี มันหนักแบบ เหมือนเอาผมไปซ้อนท้ายมันอะ เป็นร้อยร้อยโลอะ
อืม
แล้วรถมันบิดไม่ออก จน มันมีอยู่วันหนึ่ง ไปนั่งกินหมูกระทะ เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่วี ไอ้เบนบอกว่าเออไปไปไปกูไปด้วย พอไปถึงนู้นพี่วีมันทำไง
มันทำไงฮะ
มันจุดธูปดอกหนึ่ง แล้วมันก็บอกว่าน้อง เปิดโต๊ะนี้ให้พี่หน่อย ก็คือเราไปประมาณ10 กว่าคนเราต้องเปิด3โต๊ะถูกไหม
ครับ
เพื่อที่จะนั่งติดกัน แล้วมันจะมีอยู่โต๊ะหนึ่งซึ่งไอ้เบนซ์เปิดโต๊ะหนึ่งแล้วสั่งชุดหนึ่ง
ไอ้เบนซ์เปิดแยกเลยเป็นโต๊ะที่สี่
ใช่
ครับ
พวกเราทุกคนคิดว่า มันจะนั่งกินคนเดียว
เออ
เพราะเบนซ์มันออก introvert หน่อย คิดว่ามันจะนั่งกินคนเดียวมันติด ไม่มันเดินไปขอธูปในร้านแล้วมันก็จุด ที่ตามผมมาจากวัดอะ ผม ถวายผมเหมือนประมาณว่าแบบอ่ะกินนะหมูกระทะ เบนซ์ทำอะไรวะ มันก็เลยเล่าให้ฟัง เล่ามาให้ฟังคร่าวๆว่าเนี่ยไปวัดนะแล้วเจอตามกลับมา
เออ
เราเข้าใจแค่นี้ ตอนนั้นอ่ะเราเข้าใจแค่นี้พี่วี คงตามนั้นแหละ แต่มันไม่จบแค่นี้พี่วี
อะไร
ไอ้เบนซ์มันฝันว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ ฝันนะฝันว่ามาเลียหน้าเลียตามันน่ะ ก็แบบ
ผู้หญิงคนไหน
ผู้หญิงแก่ๆที่เลียกระจกรถอะ
โอ้ย ขนลุกเลย <chuckles>
มาเลียหน้าเลียตามันแล้วบอกว่า ไม่อิ่ม อยากกินอีก กินที่นี่ไม่อิ่ม ทีเนี้ย เวลามันล่วงเลยมา8 ปีหนูพี่วี
ครับ
พอผมฟังนะผมถามว่าแล้วทุกวันเนี้ยมึงเจออยู่ไหม เจออยู่
ทุกวันนี้เบนซ์ยังเจอ คุณย่าคุณยายคนนี้ตามมาเลียอยู่เหรอ
เบนซ์มันเห็นตลอดแต่มันไม่พูดกับพวกผมว่า เฮ้ยกูยังเจออยู่นะ ไอ้ที่มันตามกูไปร้านหมูกระทะ
เฮ้ย
แล้วผมก็เลยโทรหาไอ้หนอม มึงจำเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ได้ไหมผมก็เล่าให้ฟัง
อืม ครับ
จำได้จ้ะกระจกผมแม่งเลอะหมดเลย
เฮ้ย
แต่เลอะอะไรไม่รู้
เลอะกระจกเลอะจริงๆเลยอะนะ
ใช่มันบอกไอ้หนอมมาบอกว่ากระจกเลอะผมรู้แค่ว่า รถผมยังไม่ได้ล้างแต่มันเลอะพี่วีนึกถึงมันเป็นฟองฟองอ่ะ
ครับเหมือนน้ำลายมันแห้ง
ใช่มันเหมือนน้ำลายแห้งอ่ะ
อาๆ
วันนั้นไอ้หนอมไอ้ในมุมของเจ๊หนอมอ่ะ ก็คือมันรู้แค่ว่ามันเลอะอะไรก็ไม่รู้ มันคิดว่าเด็กแถวบ้านอ่ะมันเล่นมันบ้วนน้ำลายใส่กระจกปีนมาเล่นอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม
ก็เลยคุยกันแล้วถามว่าเอาไงดี บอกจ่าวิ่งรถไปเลยแล้วเดี๋ยวผมพาไอ้เบนซ์อ่ะไปวัดเอง หนอมมันก็เลยเมื่อวันก่อนเนี้ย หลังจากที่ฟังเรื่องเนี้ย <coughs> ไอ้เหี้ยหนอมเนี่ย มันก็เลยขับรถ พาไอ้เบนซ์ไปที่วัดวันนั้น
อืม
แล้วก็ซื้อหมูกระทะทั้งหมดอ่ะ 5-6 ชุด
ครับ
ถวายให้พระแล้วก็ ไปตั้งกลางแจ้ง1 ชุด รู้ไหมหลวงพ่อที่วัดเขาทักว่าไง
บอกว่าไงครับ
ตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมา เขาไม่กินโยมไปด้วยก็ดีแล้ว
เหรอ
ใช่พี่วี
อะไรอะทำไมกินจะมากินโยมยังไงอะ
ก็คือประมาณว่าเรียกเขากินน่ะพี่วี
เออ
แล้วคือไม่จุดธูปเรียกเขาดีๆ
โอ
แต่เคาะเหมือนเล่นๆน่ะ
้ เหมือนอ๋อจริงๆแล้วคือการจะให้ผีกินอะไรก็แล้วมันต้องจุดธูปให้ถูกเปล่า แต่ไอ้นี่มันเอาตะเกียบไปเคาะรูปเขาหน้าไอ้ช่องเก็บอัฐิเขา
ถูก
แล้วก็ชวนเขามากินทีนี้วิญญาณมันก็มารอใช่ไหม
ประมาณนั้น อารมณ์เหมือนกินข้าวจากขอจาน
อ๋อ
เข้าใจใช่ไหม
เออ
ทีเนี้ย พอไปทำเสร็จอะไรเสร็จแล้วพี่วี กลับมาถึงบ้าน คนฝันเนี่ยไม่ใช่เบนแล้วเป็นไอ้หนอม
ครับ
ไอ้หนอมฝันว่ามีบอกแค่จ้า เมื่อคืนนะผมฝันนะ มึงฝันอะไรวะ เห็นป้าแก่ๆคนหนึ่งอะ ที่ผมแบบหน้าผมเหมือนอาม่าผมเรียกอาม่าแล้วกันนะ
ครับ
อาม่าเนี่ย เขามาเดินด้อมๆมองๆหน้าบ้านผมแต่ในฝันนะ ไม่รู้เขาเดินทำไมแล้วก็มีคนเดินตามเขาอยู่ประมาณ 7-8 คน
อืม
ผมก็เลยในฝันน่ะมันก็เลยเปิดหน้าต่างออกไปถามว่า ป้าครับมาหาใคร อยากกินหมูกระทะอีก ไม่อิ่ม กูอยากกินหมูกระทะอีก
ครับ
จนล่าสุดวันเนี้ย ไอ้หนอมอะ ขับรถไปที่วัดวันนั้นอะ แล้วซื้อหมูแบบเป็นกิโลเป็นชุดๆอะ ถวายเพลพระ
อืม
ไม่รู้หมดไปเท่าไหร่อะวันเนี้ย เรื่องนี้มีประมาณนี้พี่วีอาจจะไม่น่ากลัวนะ
เฮ้ย น่ากลัวดิไม่น่ากลัวก็บ้าอะไรไอ้พี่ยักษ์ <chuckles> เฮ้ย คือความพิเรนทร์คนเนี่ยนะ มันสรรหาทำนะไอ้
ใช่
คือเอากันตั้งแต่แรกก่อนเลยไม่ใช่พิเรนแรกคือไอ้เพื่อนเรานะ พิเรนแรกไม่ใช่เพื่อนพี่ยักษ์นะเว้ยชื่ออะไรนะ
ไอ้เบนซ์
ไอ้เบนซ์เนี่ยมันเป็นพิเรนสอง
ที่แรกคือร้านค้าทำไมไปตั้งตรงนั้น
พี่ เออพิเรนแรกคือไอ้ร้านเนี้ยมึงไปตั้งอะไรตรงนั้นน่ะ คือเมื่อความไม่ถูกต้องในการวางร้านน่ะไปอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วมันดันไปเจอคนที่ มันมีพฤติกรรมอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็น <tsk> เหมือนยังไงผลักดันให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไงพี่ยักษ์
ใช่
แล้วแต่ผมว่านะเว้ย มันไม่บังเอิญนะกับการที่ร้านค้าร้านเนี้ยมันจะแบบไปตั้งร้านหมูกระทะตรงเนี้ย มันตั้งรอไอ้เจ้าเบนซ์ไปอุดหนุนนะเว้ย
ตามความเข้าใจผมนะพี่วีมันเป็นอย่างนี้ เขาอาจจะได้ล็อกตรงนี้คือล็อกที่มันเป็นอาหารสดหรืออาหารอะไรพวกเนี้ย
อืม
ตามความเข้าใจมันจะต้องอยู่ริมๆถูกปะ
ครับ
แต่ร้านเนี้ยมันดันได้ล็อกที่ติดกับประตูโบสถ์พอดีแล้วซึ่งตรงนั้นมันเป็นต้นไม้แล้วมันจะเป็นเวลานั่งกินมันจะเป็นการนั่งขัดสมาธินั่งพื้น
เออ
location มันได้
โอ้โฮอยากจะบอกว่า นึกออกเลยนะบางทีเราจะเจอร้านทรงถ้าในงานวัดในเขตวัดมีงานวัดอะไรอย่างเงี้ย ร้านทรงนี้จะมีอะไรขนมจีนน้ำยามั่งอะ หมู
ก๋วยเตี๋ยว
หมูกระทะมั่งอะก๋วยเตี๋ยวคลุกมั่งอะอะไรแล้วแต่เลยอะก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ยเก็ตเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะนั่งอยู่ในแต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไปอยู่รอบๆโบสถ์อันนี้อาจจะด้วยพื้นที่เขา เออแต่ดวงอะดวงคนมันจะต้องเจอจริงๆนะพี่ยักษ์เหมือนเขาเรียกว่าไงนะผีจับวางอะ
ใช่ครับ อันนี้ผมฝากนิดนึงใครที่ไม่รู้วีรกรรมไอ้เบนซ์นะ ไปย้อนฟังเรื่องโถ่ไอ้เบนซ์ที่ผมเล่าไว้กับพี่ตั้ม
โถไอ้เบนซ์
ใช่
เหรอเออเดี๋ยวผมไปตามฟังยังไม่รู้ว่าไอ้เจ้าเบนซ์นี่คือใครอะไรยังไงเลยนะครับเพิ่งได้ยินชื่อ
แล้วก็ ที่ผมพูดว่าอยากให้เหมือนพูลวิลล่านะ
อืม
ก็นั่นแหละครับอยู่ในเรื่องโถ่ไอ้เบนซ์นั่นแหละ
อ๋อไอ้เจ้าเบนซ์ไปสร้างวีรกรรมไว้ในพูลวิลล่ามาแล้ว
ใช่ครับ
โอ้ไอ้นี่แสดงว่ามันอยู่ในสายเลือดเลยนะ
มันเป็นคนชอบทักอ่ะ
อืม แล้วประเด็นคือไอ้พฤติกรรมที่ว่าไปนั่งอ่ะโอเคทีมโต๊ะเนี่ยน่าอาจจะได้นั่งใกล้ประตูใกล้รั้วที่ซึ่งอาจจะมีช่องเก็บ อัฐิอะ ไอ้อันเนี้ยไม่น่าทำเอาตะเกียบไปเคาะเรียกอะ ไปเคาะก๊อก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 เรียกกินด้วยกันไหมครับอันเนี้ยมันไม่ควร
ผมว่าด้วยความที่มันคงไม่คิดอะไรอ่ะมัน คือไอ้กระดูกอ่ะเขาอยู่ในกำแพงถูกป่ะ
อืม
แล้วมันเคาะกำแพง
มันเคาะรูปเขาอะ
ไม่มันเคาะกำแพงรูปอยู่ด้านใน
อืมก็หมายความว่าถ้าเคาะกำแพงเรียก
และกำแพงนั้น มันกี่ร้อยชีวิตอ่ะ
ถ้าเคาะแล้วเรียกนี่คือเรียกเหมารวมเลย
พี่วีอย่าลืมถ้าเคาะรูปมันแค่ห
อืม
นึ่งช่อง แต่ถ้ามันเคาะกำแพงมันทั้งโบสถ์
โอ้โฮ
มันทั้งรอบโบสถ์
นะครับบอกเลยว่าถ้าเป็นน้องในรุ่นนะถ้าเป็นน้องใกล้ๆมือนะพี่ยักษ์ มีหูแดงอะ
ก็เนี่ยเรื่องพอเมื่อวานเมื่อพอวันเนี้ยไอ้หนอมมันไปเสร็จปุ๊บมัน
<chuckles>
กลับมามันใส่เบนซ์ชุดใหญ่เลย
โอ้โฮ
ทำอะไร
มันต้องโดนอะ
อุ้ย มาทั้งสวนสัตว์เลย
โอ้โฮเข้าใจๆๆแล้วทีนี้ความซวยไม่ได้เกิดแค่กับตัวมันสิมันไปเกิดกับเจ้าของรถด้วยอีชื่ออะไรนะตาอะไรนะ
เฮียหนอมเฮียหนอม
เออเฮียหนอม เจ้าของรถนะขับรถรถกูก็เอามาส่งมารับมาส่งดีๆเอาผีขึ้นรถเสียงั้นน่ะ เออนะครับนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลของเรื่องนี้หมูกระทะข้างโบสถ์โอ้ทีแรกผมอ่านชื่อเรื่องผมว่าเฮ้ยหมูกระทะข้างโบสถ์ยังไงวะมันจะแบบเรื่องมันจะเป็นยังไงนะอะไรเงี้ยพอฟังไปฟังมาโอ้โฮผมพูดคำเดียวเลยโถ่ไอ้เบนซ์
อันเนี้ยผมบอกก่อนว่าไม่ใช่ผมไม่เรียบเรียงผมเรียบเรียงแล้วมันได้เท่านี้จริงๆมันเล่าไปแล้วมันได้แค่นี้
<chuckles> เออๆเข้าใจๆครับไม่
ครับผม
คือเอาจริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าใจนะว่าเรื่องผีทุกเรื่องมันจะให้เป็นเรื่องที่แบบโอ้โฮมีรายละเอียด detail เยอะๆกันทุกเรื่องมันก็เป็นไปไม่ได้ เรื่องผมแบบเรื่องผี3นาทีผมมีนะเว้ยพี่ยักษ์
ว่าผม
<chuckles> เยอะเลย
มีนาทีหนึ่งนะ
ผมมีเยอะเลย3นาทีนี่คุณจะขิงผมทำไมอะ เออ นะฮะแล้วพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอจะอยู่ดีจะขิงผมทำไมเนี่ย
เอาสักเรื่องมาเรื่องผีนาทีหนึ่งแถมให้
โอ้ไม่ต้องหรอก <chuckles> ไม่ต้องหรอกนะครับอ่ะพี่ยักษ์วันนี้ขอบคุณมากๆมีอะไรอยากฝากพวกเราไปติดตามเพิ่มเติมไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้ติดตามเพราะว่ามีอย่างหนึ่งที่ต้องแจ้งเพราะว่า วันนี้อาจปีนี้อาจจะเล่าเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้
อืม
ถ้าแล้วเพราะว่าต้นเดือนเดือนหน้าเนี่ย มันจะเป็นช่วง high season ของไรเดอร์นะผมก็ น่าจะโถมงานเต็มที่เดือนหนึ่งเต็ม
อ๋อ เอา
แล้วก็เจอกันอีกทีตอนปีใหม่ครับ
เอาก็นู่นเลยหลังวันที่5นู่นเลยรายการปิด1 2 3 4 5
ใช่ครับ
ได้นะครับเอาช่วง High End High Season ช่วงกอบโกยต้องโกยพี่เอาให้เต็มที่
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่ามันเป็นปัจจัยหลักของการใช้ชีวิตในปัจจุบันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรใดๆก็แล้วแต่ ถ้าตรงเนี้ยเป็นกิจวัตรเป็น เขาเรียกไงงานเรื่องที่ทำแล้วมีความสุขเป็นอดิเรก ก็ทำเป็นงานอดิเรกแต่เราต้องเอางานหลักเป็นหลักก่อนโฟกัสถูกต้องแล้วอ่ะพี่ยักษ์เจอกันปีใหม่นะ
ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวถ้าปีใหม่ใช่ไหมช่วงที่ผมกลับมาวิ่งเนี่ยไม่กี่วันเนี่ย ผมได้มาหนึ่งเรื่องแล้ว
ครับขอให้เจอผีทุกวันนะ
เดี๋ยวไว้ โอ้ยไม่เอา
เฮ้ย
เจอเงินดีกว่า
ถ้าเราวิ่งเยอะมันต้องเจออยู่แล้ว
เนี่ยผมนิดนึงในกรุงเทพอ่ะ มันจะมีบ้านหลังไหนที่เขา เอาโกศ นะ
อ่า
เจดีย์อ่ะ
อ่า
ไปไว้ในบ้านปะ
เฮ้ยในกรุงเทพเนี่ยนะ
ใช่อยู่ใกล้คุณด้วยผมบอกคุณแค่นี้แหละ
เฮ้ยในกรุงเทพมีด้วยเหรอผมเห็นแต่ต่างจังหวัดนะ
มี ผมเพิ่งไปส่งมาเมื่อวานไอ้ขนลุกเลย
เฮ้ย
ในกรุงเทพกลางกรุงเลย
จริงเหรอวะ
เดี๋ยวถ้าผมผ่านผมแวะถ่ายรูปไปดู
เฮ้ยถ่ายรูปมาให้ดูหน่อย ผมไม่ค่อยเห็นนะบ้านในกรุงเทพที่จะเอาโกศเก็บกระดูกมาไว้ในรั้วบ้านอะไรเงี้ยไม่ค่อยเจอ
ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นต่างจังหวัดใช่ไหมเพราะอย่างตอนที่ผมไปบวชที่ต่างจังหวัดอ่ะ
ถูกถูก
อันนั้นน่ะเห็นเต็มเลยเขาจะเอาไว้ในรั้วบ้านตัวเอง
เออ ครับ
แต่ในกรุงเทพ
ในกรุงเทพไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่ถ้าในกรุงเทพจะเป็น ศาลพระภูมิตี่จูเอี้ยเอ้ยไม่ใช่ศาลพระภูมิกับศาลตายายอันเนี้ยเจอบ่อย
ใช่แต่อันนี้เป็นเจดีเลย
แต่ เหรอเป็นเจดีย์เก็บโกศเก็บกระดูกเงี้ยเหรอ
แล้วสภาพคือเก่ามากด้วย
เหรอ
ใช่
เออถ้าแวะผ่านๆเก็บรูปมาฝากให้ดูหน่อยนะ
ได้แต่ถ้าผมผ่านเดี๋ยวผมถ่ายส่งส่วนตัวไปให้
แต่ไม่ต้องไปแบบถ่ายเห็นบ้านเขาชัดนะเอาแค่ว่าเห็นรั้วบ้านเห็น โกศเห็นอะไรก็พอแล้ว
ครับครับแล้วข้ออนุญาตเขาน่าจะง่ายกว่า
ได โอ้โหจ้าจ้าได้พี่ยักษ์ขอบคุณมากเจอกันหลังปีใหม่เลยนะ
ครับผม
ขอให้เฮงๆครับพี่
ครับเช่นกันครับ
สวัสดีครับผม